กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีพจรคนเมืองนะครับวันนี้ผมกับทีมงานมาที่ชุมชนเกตไพเราะนะครับซึ่งถือเป็นชุมชนตัวอย่างแห่งหนึ่งครับในกรุงเทพมหานครอยู่ที่เขตพระโขนงนี่เองนะครับสองเบรกที่ผ่านมาเราคุยกับประธานชุมชนนะครับทั้งเรื่องความเป็นมาเรื่องโครงการต่างๆนะครับรวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องการเข้าไปขอความร่วมมือจาก สมาชิกในชุมชนนะครับดูแลบริหารการจัดการน้ำจนกระทั่งน้ำซึ่ง เป็นแอ่งนะครับอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ยก็ใสสะอาดอย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับที่สำคัญเนี่ยช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูสมาชิกในชุมชนคนหนึ่งครับเขาใช้พื้นที่ด้านข้างแล้วก็หลังบ้านนะครับเลี้ยงปลาดุกในกระชังนะฮะอย่างที่ประธานชุมชนพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับเราจะไปดูนะครับว่าเขาเลี้ยงแบบไหนอย่างไรแล้วได้ผลิตผลแค่ไหนอย่างไรตามเข้าไปดูกันนะครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเล่นชื่อโจ้ครับ
ชื่อโจ้นะอ๋อเป็นสมาชิกของเกตไพเราะเนี่ยนะ
ครับ
อ๋ออยู่ที่นี่นานยัง
3 ปีครับ
3 ปีอ๋อตอนนี้ก็ตั้งหลักได้แล้ว
ครับตั้งหลักได้แล้ว
เกือบ2 ปีแล้วที่ตั้งหลักได้เนี่ย
ครับก็แต่แรกก็ไม่เอาอะไรเลยครับท่านประธานก็สอน
อ๋อ ครับ อืมอืม
วิธีการเลี้ยงปลา
ครับ
เลี้ยง กบเลี้ยงกุ้ง
ประธานก็รู้มาจากไหน
เขาไปเรียนมาครับ
ไปเรียนมาอ๋อมาสอนเรา
ครับก็มาสอนในคนในชุมชนครับสอนเยอะครับสอนหลายคนครับ
ครับ อืมตอนนี้มีครอบครัวยัง
ยังครับ
ยังไม่มีเหรอฮะ
ครับ
แล้วสาวๆมาลุมตอมไหม
ก็ ผม
ก็ พอสมควรอะนะ
ครับผมพูดไม่ออกครับ
คืออาจจะเขินอาจจะกระดากก็เขินเนี่ยแต่มีรายได้ขนาดนี้มาใครๆก็ต้องแลแหละนะนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งของการ
แต่ปลาที่ผมได้มานี่ผมไม่ได้ขายข้างนอกนะครับผมขายให้แม่ค้าเฉพาะในชุมชนเราของเราแค่นั้นเพราะว่าในตลาดขายโล80แต่เราขายโล55
ของ อ๋อ ครับ
บาท
แล้วฮะ
ให้แม่ค้าเขาเกิดอีกทีจากเรา
อ๋อแทนที่จะไปขาย ในตลาดใหญ่
ใช่แต่เราไม่ขาย
แล้ว ไม่ขายขายให้ใคร
เราขายให้แม่ค้าที่ทำกับข้าว
อ๋อแม่ค้าที่ทำกับข้าวในชุมชนเราเนี่ยนะ
ในชุมชนเราครับ
อ๋อ55 บาท
ครับ55 บาท
ก็ถูกกว่าราคาโดยทั่วไป 25 บาท
ครับ 25 บาท
อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่คิดว่าจะไปขายคนข้างนอกนะ
ไม่ครับไม่เอาปลาเราไม่บูดครับเราเลี้ยงมันก็ยิ่งโตขึ้นยิ่งโตขึ้น
อ๋อ ครับ อืมไม่บูดนะ
แม่ค้าจากคนที่ไม่มีก็มาเจอของเราก็มีแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะเราขายถูกครับ
ครับครับอืม
เราแบ่งกันไปอะครับ
อืมอืม
เพราะเราเคย จาก
ไม่จากติดลบไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวนี้ก็
ไม่มีอะไรเลยครับ เราได้มาก็
พอที่จะร่ำซ้ำแล้วล่ะนะดูท่าทางนะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งฮะของสมาชิกที่อยู่ในเกตไพเราะนะครับที่
แบ่งๆกันไป
สู้นะฮะภายใต้คำแนะนำของประธานชุมชนเกตไพเราะก็ทำให้จากคนที่ไม่เอาทั้งถ่านไม่เอาทั้งขี้เถ้านะฮะกลายเป็นคนที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามีเงินเก็บเยอะแล้วล่ะสงสัยเนี่ยนะฮะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างอื่นกันต่อนะฮะ นี่เป็นช่วงท้ายจริงๆนะครับหลังจากเมื่อสักครู่นี้พาท่านผู้ชมไปคุยกับ น้องนักรบนะฮะก็ต้องบอกว่าพักรบนะฮะน้องพักรบซึ่งก็แน่นอนสุดเป็นหนึ่งในสมาชิกของชุมชนเกตไพเราะตอนนี้ก็ปรากฏว่าเลี้ยงปลาดุกในกระชังก็มีฐานะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็ดูหล่อเหลามากกว่าปกติแล้วแหละครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยมาถึงช่วงเวลาสำคัญสุดท้ายนะครับเพราะว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของตัวแทนชุมชนเกตไพเราะนะฮะที่ยืนอยู่กับผมนี่ท่านเป็น เลขานะครับชื่ออะไรนะฮะ
ผมชื่อสุธีครับสุธีมากพี่ชัย
สุธีมากพิชัยเป็นเลขาของชุมชนเกตไพเราะเนี่ยนะฮะ
เป็นเลย ครับ
วันนี้เรามาช่วยกันทำอะไร
วันนี้เรามาเพิ่ม ทางด้านภูมิทัศน์ของ
อ๋อ
ตลาดเราหรือของชุมชนเรานะครับนะเพราะว่าตลาดเราตอนนี้กำลังจะเริ่มเข้าแข่งขันอยู่
ครับ ครับจะไปแข่งเขาใครตลาดเรา
ครับ ตลาดเข้าแข่งขันของกรุงเทพมหานครอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อเลยครับแข่งขันตลาดอะไรตลาดสวยงามตลาด
ตลาดก็ว่า เรื่องหลายอย่างทางด้านสิ่งแวดล้อมทางด้านความสะอาดทางด้านอะไร
อ๋อเหรอฮะอันนี้กำลังจะส่งไปประกวด
ครับ กับทางเขตเขาเอาของเราเข้าประกวด
อ๋อเลือกของเราไปแล้วเป็นตัวแทนของเขตไปแล้ว
ครับผม
อ๋อแล้วจะประกวดเมื่อไหร่ฮะ
ก็คงจะเร็วๆนี้เพราะทางเขตเนี่ยจะตอนนี้ให้เราปรับสถานที่ปรับอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ครับ อ๋อก็เลยนำมาสู่การปรับภูมิทัศน์นี่พูดถึงตลาดต้องคุยกับคนนี้คนนี้เป็นผู้จัดการตลาดใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ครับเป็นผู้จัดการ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนรงค์แจ่มกระทึกครับ
นรงค์
นรงค์แจ่มกระทึก
แจ่มกระทึกอ๋อนามสกุลเดียวกับนักรบเลยนะ
พี่ชายเขา
พักรบอ๋อเหรอฮะโอ้โหนี่ตระกูลนี่ชื่อไม่ธรรมดาเลยนะตอนนี้เป็นผู้จัดการตลาดนะฮะ
ครับผม
พร้อมหรือยังในการที่จะเอาตลาดไปแข่งกับเขาเนี่ย
อ๋อตอนนี้แหละครับตอนนี้เราก็พร้อมครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นด้านแม่ค้าด้านตลาดด้านความสะอาดตอนนี้ก็โอเคอยู่ครับ
มีอะไรที่เราคิดว่าตลาดเกตไพเราะเนี่ยตลาดชุมชนเกตไพเราะเนี่ยเหนือกว่าหรือสู้เขาได้
อ๋อถามว่าเหนือกว่าความสะอาดนี่มันได้อยู่แล้วครับ
ความสะอาดก็สะอาด มีระเบียบเรียบร้อยปรับแปลงภูมิทัศน์นี่อย่างที่เห็นเนี่ยมีการปลูกต้นไม้นะแล้วอาหารนี่ใช้ได้ไหมอร่อยไหม
เรียบร้อยครับ ใช่ครับ อาหารเหรอครับอาหารนี่การไอ้นั่นเราก็จะเตือนแม่ค้าเลยการเกี่ยวกับอาหารการกิน
ครับ
นะครับว่าทำให้ดี การคุมอาหารใส่หมวกใส่เอี้ยมอะไรเงี้ยครับให้มันเรียบร้อยครับ
ครับอ๋อต้องถูกสุขลักษณะใครไปทวง
ใช่ครับผม ฮะ
เรา
เราแบบเวลานั้นเราก็จะคุยกันนะฮะหรือว่าแม่ค้านี่ก็คือว่าเป็นกันเองครับเรากันเองคือหมายความว่าเราคุยกัน
อ๋อเหรอ ครับ อ๋อ ครับ
สังสรรค์กันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเข้าใจว่าการแต่งตัวแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยให้เรียบร้อย
ไปพูดเขาดีๆใช่ไหมไม่ใช่ไปหาเรื่องแม่บ้าน
ดีทุกอย่างครับไม่มีครับไม่มีครับเพราะว่าแม่ค้ากับเรารักกันอยู่แล้วครับ
แม่ค้าหาเรื่องแม่ค้านี่ตัวใครตัวมันนะ อ๋อรักกันอยู่แล้วนะอ๋อครับ
เรารักแม่ค้าอยู่แล้ว
เป็นกันเองกันหมดอ่ะ
เป็นกันเองหมดแหละครับ
นี่ลุงเที่ยงนะฮะคนสุดท้ายลุงเที่ยงนะครับลุงเที่ยงก็ถือเป็น
เป็นเหรัญญิกของชุมชนเนี่ยแต่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่ในชุมชนนี้ที่เรา
เหรัญญิกชุมชน อ๋
เคารพนับถือกัน
อนี่เป็นผู้ใหญ่แล
เป็นผู้ใหญ่ในชุมชน
ครับ
70 แล้ว
นี้จะ
เป็นผู้ใหญ่แล้วนะฮะนี่ใหญ่สุดแล้วนะครับเป็นผู้ใหญ่แล้วนะฮะกำนันไอ้สกสขเนี่ยมาเจอนี่ต้องยกมือไหว้ท่านตลอดนะเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับตอนนี้ลุงเที่ยงอายุเท่าไหร่แล้ว
นานนานที่สุดครับ
70ครับ
70แล้วเมื่อสักครู่ผมเห็นมาปลูกไอ้ต้นไม้อยู่เย็งๆอยู่เลยนะ
70ครับผม
ก็
70แล้ว
ด้วยใจ
ต้นไม้เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งในโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ของตลาดหรือของชุมชน
ครับของชุมชนด้วย
ของชุมชน
ของชุมชนด้วย
ของตลาดด้วย
ทั้งหมดเลย
อ๋อละอันนี้ปลูกจะปลูกจากตรงนี้แล้วจะไปปลูกตัวไหนอีกวะฮะ
เดี๋ยวแถบโน้นอีกนะ
อ๋อ
ก็จะเสริมที่ว่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
ที่ว่างเนี่ยจะปลูกหมด
ครับอ๋อที่ว่างที่เห็นเนี่ยต่อไปก็จะเต็มไปด้วย
ที่รอบๆห้องนะครับ
ต้นไม้เนี่ยนะฮะเพื่อให้ภูมิทัศน์มันดูสวยงาม
ใช่ครับ ใช่
นะครับแล้วต้นไม้มันก็ช่วยเพิ่มออกซิเจนได้ด้วยนะ
มันร่มรื่นด้วยมัน
ใช่ครับ
ครับ
ออกซิเจนร่มไอ้ท่อไอเสีย
อ๋อ
ทำให้อากาศดีด้วยครับหลายอย่าง
รถมันเยอะ
ทำให้อากาศดีด้วยนะลุงเที่ยงพันธุ์เนี่ยเรามาจากไหนพันไม้พวกนี้
ไปซื้อเขามาจากคลอง16หรือคลองอะไร
คลอง15
คลอง15เหรออ๋อไปซื้อว่าไกลเลยนะคลอง15คือไปไกลเนี่ยราคาถูกแต่ค่าน้ำมันมันคุ้มอะกว่าจะไปถึงคลอง15เนี่ย
แถวนี้ไม่ค่อยมีฮะ
ไม่ค่อยมีใช่ไหมฮะ
แต่พูดถึงว่าค่าน้ำมันก็คุ้มครับว่ามันลงทางด่วนเดี๋ยวนี้มันลงทางด่วนก็ถึงแล้ว
อ๋อลงทางด่วนก็ถึงแล้วนะครับก็ลงมาปลูกนี่เพิ่งปลูกกันสดๆร้อนๆเลยนะฮะแล้วก็จะไปต่อที่ละที่ว่าง
ใช่ครับไม่ต้องไปคลองแล้วก็ ครับ ที่ว่างๆ
ที่ว่างต่อทั้งหมดเลยนะฮะอย่างคุณลุงเที่ยงเนี่ยเดี๋ยวผม
ด้านโน้น
ขอสักนิดหนึ่งอันนี้ผมก็ชื่นชมคุณลุงเขาเป็นการส่วนตัวดีกว่า
ครับ
แล้วก็หรือคนในชุมชนนี้ก็จะเป็นการชื่นชมเขาเพราะช่วงเช้าเนี่ย ตัวของคุณลุงกันเนี่ยไม่ทำอะไรแต่ว่าแกจะใช้ กวาดถน
แกจะเก็บฝาแก
อืม
นทุกวันเป็นอย่างนี้มาเป็นเวลา 30-40 ปีแล้วแกก็ทำอยู่อย่างนี้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ตั้งแต่อายุ 47อ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
แกกวาดทุกวันกวาดทุกเช้าทุกเช้า
เก็บฝาทุกวันเป็นการ
ใครบังคับให้กวาดเลขาบอกให้กวาดได้ป่ะ
ชินไปแล้ว
ไม่มีเลยครับไม่มี
มากวาดด้วยความสมัครใจว่ามันคือชุมชนของเราอะนะอ๋อกวาดกี่ซอยอ่ะ
ก็สมัครใจเลยครับ กวาดหมดเลยกวาดเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะแต่นี้แบบว่า
อ๋อ
เวลาแกกวาดแล้วเนี่ยทำให้เกรงใจแก
ครับ
เลยพวกเราเนี่ยต้องรักษาความสะอาดของถนนหนทางในชุมชนเราทั้งหมดเลย
เห็นลุงเที่ยงกวาดแล้วยังทำทีเป็นสกปรกไม่ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดอายลุงเที่ยงนะ
อายครับ
อายลุงเที่ยงนะอายุปูนนี้แล้วยังเป็นต้นแบบของความสะอาดเพราะฉะนั้นคนรุ่นใหม่ๆก็ต้องเอาแบบอย่างบ้างนะ คือถึงวันนี้เนี่ยในฐานที่เป็นเลขาของชุมชนเนี่ยคิดว่าชุมชนเราดีพอหรือยังหรือต้องทำยังไงให้มันมากกว่านี้ไหม
ที่จริงแล้วนะฮะชุมชนนี้ถ้ามองตรงเนี่ย
ครับ
ตอนนี้หลายที่หลายหน่วยงานเนี่ยขอต่อยอดที่ชุมชนนี้ผมบอกว่าชุมชนนี้อย่าเพิ่งมาต่อยอดเลยพอแล้วแต่ว่าอยากให้ชุมชนข้างเคียงตอนนี้ก็มีอยู่3ชุมชนที่กำลังเข้าแข่งขัน
ครับ
Zero Waste อยู่
ครับ
นะครับผมก็อยากจะ
โครงการอะไรเนี่ย Zero
Zero Waste คือการกำจัดขยะเลยนะครับของเราได้ปี54ที่เราได้รางวัลชมเชยมาของ Zero Waste ปีนี้เราหยุดแต่เราให้ชุมชนในเขตพระโขนงอีก3ชุมชนเขาทำอยู่และผมกับคุณกิติพงษ์เนี่ยและหลายหลายท่านเนี่ยจะลงไปเป็นพี่เลี้ยงกับเขาเรื่องการ
Waste ครับ ครับ
กำจัดขยะการคัดแยกขยะโดยใช้ 3R เข้ามาบำบัดตรงนี้ครับ
อ๋อละฮะก็เป็น แบบอย่างนะฮะซึ่งอย่างน้อยก็มีการประสานกับชุมชนที่อยู่รอบๆไหมฮะ
ครับ
อ๋อก็มีการประสานกันนะประสานงาน
ครับ
ไม่ใช่ประสานงานนะ
ประสานงาน
ในส่วนของตลาดนี่ครับตกลงณขณะนี้เรามีสมาชิกเยอะไหมฮะ
ตลาดตอนนี้ก็มีแม่ค้าราวๆ100 กว่าท่านนะ 100 กว่าท่านแต่จะถามว่าแม่ค้าที่อยู่ที่นี่ถือว่าเป็นกันเองกัน
ร้อยกว่าท่าน ครับ
หนึ่งเวลาเราจะประชาสัมพันธ์เราจะเดินบอกหรือไม่งั้นเราจะใช้
อืม อืม
ไมค์เครื่องเสียงในตลาดเรามีเครื่องเสียงตลาดประกาศกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ดูไหมแม่ค้าที่นี่ไม่ดูนะ
ไม่ ครับไม่ครับ
ใครเข้ามาแล้วมาซื้อหงซื้อหา อาหารได้เต็มที่นะ
ได้เต็มที่เลยครับนะ
ไม่ต้องไปกลัวแม่ค้าที่นี่ดูนะเพราะแม่ค้าโดยทั่วไปมักจะขึ้นชื่อเรื่องดุเนี่ยนะ
อ๋อ
อันนี้รับประกันนะผู้จัดการตลาดเนี่ยรับประกันเลยนะ
ที่นี่ไม่มีครับแม่ค้าเรียบร้อยแม่ค้าพูดเป็นกันเองหมดครับ
ไม่เคยมีปัญหาครับ
ไม่มี
ไม่เคยมีปัญหานะ
นะ และแม่ค้ามาเนี่ยเราจะมี
ครับ
ที่จอดรถที่เป็นระเบียบเลย
อ๋อมีการจัดระเบียบที่จอดรถด้านหลังด้านข้างตลาดนี่จะเห็นนะมีการจัดพื้นที่ระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะในการจอดรถนะฮะ
แล้วคนที่
ตอนนี้จอดรถไหมครับมีคนจัดรถเย็นน่ะ
แล้วก็
อ๋อมีคนจัดรถให้อีกนะฮะ
มา
อ๋อก็ลุงเที่ยงอีกนะ
ก็ทุกคนแหละครับพวกผมก็มานั่งดูกันอยู่เนี่ยทุกเย็นนั้น
โอ้โหเนี่ย ครับ
ก็มาช่วยกันดู
ตกลงมีลุงเที่ยงคนหนึ่งเนี่ยดูเหมือนชุมชนเกตไฟร้อนจะคุ้มเลยนะฮะ
ครับ
คือใช้ประโยชน์ของลุงเที่ยงนี่คุ้มเลยนะฮะยังไงก็ช่วยกันดูแลรักษาหน่อยคนอื่นก็ต้องทำตามแบบอย่างที่ลุงเที่ยงทำหน่อยนะอย่างน้อยชุมชนเราเนี่ยมันจะได้กลายเป็นชุมชนที่ทุกคนพูดถึงนะครับอย่างที่ผมเรียนกับท่านประธานชุมชนเอาไว้นะครับ เรียนกับเลขาไว้นอกรอบว่าตอนนี้ชุมชนเกตไพเราะเนี่ยไม่ใช่เป็นที่พูดถึงเฉพาะชาวกรุงเทพมหานครนะครับหรือคนไทยที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวเรื่องท้องถิ่นนะครับการพัฒนาชุมชนที่เป็นแบบอย่างตอนนี้ในต่างประเทศท่านเลขาคงจะทราบนะทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ส่งคนมาดูนะฮะและทางนี้ก็ส่งตัวแทนไปดู เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อมดู CSR การทำประโยชน์ให้กับในชุมชนไปดูในถึงญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นชุมชนเกตไพเราะตอนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาญี่ปุ่นมาเขาพูดเกตไพเราะถูกไหม
คือจะมีล่ามมา
มีล่ามมา
ล่ามจากญี่ปุ่นจะล่ามมา
อ๋อที่จริงน่าจะลองเขาพูดเกตไพเราะเป็นภาษาญี่ปุ่น
ก็เมื่อเร็วๆนี้ก็จะมีฝรั่งจากนักศึกษาจากอเมริกา
ครับ
ก็มาดูศึกษาดูงานของเรา10 กว่าท่าน14 ท่าน
อ๋อมาดูที่นี่เหรอ
มาดูที่นี่เหมือนกัน
จากสหรัฐอเมริกา
ครับเป็นนักศึกษาครับเป็น
โอ้โห อ๋อเหรอฮะคนมันจะดังใหญ่แล้วอเมริกาก็มีภูฏานก็มีญี่ปุ่นก็มี
แล้วก็เทศบาลทั้งหมด 43 เทศบาลก็มาศึกษาดูงานที่นี่
ครับ อ๋อเทศบาลในบ้านเรานี่นะ
เทศบาลในบ้านเราเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็เยาวชนแม่เมาะนะฮะแม่เมาะก็มาศึกษาดูงานที่เดียวเรา3
ครับ
รถบัสมาด้วยกันที่นี่
อ๋อเหรอฮะอีกหน่อยนี่จะ go inter มากขึ้นต่อไปเลขาก็ดีลุงเที่ยงก็ดีผู้จัดการตลาดก็ดีต้องไปฝึก speak English หรือไม่ก็ต้องไปฝึกพูดภาษาจีนเพราะว่าจะกลายเป็นภาษาสากลนะอีกหน่อยเรากลับมาเจอ 3-4 ท่านนี้อาจจะพูดกันเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนนะภาษาญี่ปุ่นนะเพราะว่าตอนนี้ชุมชนเกตไพเราะกำลัง go inter และดังไปทั่วโลกแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆสาระดีๆนะครับที่เรานำเสนอเรื่องราวของชุมชนเกตไพเราะนะครับผ่านทั้งตัวประธานชุมชนนะครับรวมทั้งกรรมการสมาชิก ผู้จัดการตลาดนะครับลุงเที่ยงบุคคลสำคัญในเขตชุมชนนะครับนี่คือรายการดีๆสาระดีๆครับที่ท่านผู้ชมสามารถรับชมผ่านทาง Bangkok TV นะครับหรือจะชมผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.cabletv.co.th ถ้ามีจานดำนะครับรับชมได้เหมือนกันครับจานดำช่องที่ 25 นะครับของ PSI นะฮะ MCOT Network นะครับช่องที่ 25 แล้วก็ยังสามารถที่จะรับชมผ่านทางจานเหลืองครับของ DTV ได้ด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวดีๆสา ดีๆนะครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณไปถึงประธานชุมชนด้วยนะครับเมื่อสักครู่ยังไม่ได้ลาท่านเลยนะฮะก็เป็นเรื่องที่เรื่องมาแล้วได้ประโยชน์ได้สาระมากขึ้นนะครับที่สำคัญก็คือว่าคนในชุมชนเกตไพเราะควรที่จะภาคภูมิใจในสิ่งที่ท่านได้รับวันนี้นะครับชาวชุมชนอื่นจังหวัดอื่นหรืออำเภออื่นนะครับเขตอื่นในกรุงเทพมหานครนี่เป็นต้นแบบหนึ่งนะครับที่ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้บางส่วนท่านอาจจะเก่งกว่าชาวชุมชนเกตไพเราะก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าอะไรที่สามารถดึงไปใช้แชร์กันไม่ได้ก็เพื่อ ความยั่งยืนของชุมชนนะครับแล้วก็กลายเป็นชุมชนที่ทุกคนเนี่ยจะภาคภูมิใจใน ความร่วมไม้ร่วมมือของพวกท่านด้วยกันเองนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมกับทั้ง3ท่านนะครับรวมทั้งประธานชุมชนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ